รอดมาสวัสดีครับ มาชมความหล่อของบุญรอดกันครับ เออ อันนี้เสนอหน้าทันทีเลยนี่ ไอ้พุงโลนี่ รอด รอดเอ้ย รอด เอ๊ะเอ๊ะนี่นี่เออรักกันรักกันรักกันนะ เออ รอดรักกัน ถ้ามันเลียมืออย่างเงี้ยกล้าจับมันเลย แต่ถ้าเกิดมันไม่เลียมือนี่ไม่ใช่กล้าจับมันกลัว ดูหูหน่อยที่ ก็หายดีแล้วนะคะ ไม่บวมไม่อะไรแล้ว เอาใจแล้ว ฮะ เป็นปื้อแล้ว นายหันมาคุยกันหน่อยสิ หนุ่มหล่อนั้น เอาใจแล้วได้เลือดแล้วใจไปทุกวันได้แล้ว เลือดมาจากไหนเนี่ยไหนแม่เลยแม่เลยที่ ไงเจ็บตรงไหนอ่าที่มือ ไอ้นี่กะที่อีอี ที่มือ อ่า อ๋อ อ๋อแล้วที่มันเดินกระเพกกระเพก อืมอืมเล็บมันหลุดรู้ไงอ๋อมันเป็นแผล ให้ได้จ้ะ ใจลาวนะใจลาว มึงก็อย่าไปแคร์มันแต่เดี๋ยวมันนี่งัดมึงอ่า โอ้ใจลาว ปันปื้อ เจ็บไหม ไหนแม่แหละที่ เมื่อกี้เนี่ยมันดีอยู่ ตอนนี้มันไม่ดีแล้ว เห็นไหม ยุ่งกับมันมากไม่ได้บุญรอดเนี่ย อะไรตรงแกวดอืม ไทยลาวไหนแม่เล่รู้ไปดูอะไรแล้ว มันร้ายจริงๆที่วีรกรรมมันเยอะ ไหนแม่เล่ที่ แม่เล่ที่เร็ว เอ๊ะ เห็นหนังนั่งหำห้อยใช่ แก่จังแล้วนี่อยู่ อะไรฮะ อ่าอะไรกันอะไรกัน ช่องไข่ตะวันไอ้ไข่ มึงทำอะไรไอ้ไข่ฮะ มึงไปเที่ยวแล้วไหมเช้านี้ ฮะ มึงไปเที่ยวแล้วไหม มามึงลบแล้วแหละหืม ซื้ออาหารยังไม่ได้เอาลงที อืมเจ้าเด็กน้อย ยังไม่ได้เลิกเอาไปวัดที น่าเอ็นดู โอ้ย เอ็นดูไปหมด ใจจะขาดก็ยังเอ็นดูนั่นแหละ <laughs> รู้จะทำยังไง ใจจะขาดนะนี่เออแน่นอนมันกลัว เออ ไอ้ไข่ ไอ้เนี่ยอ้อยเอาไปไว้ที่วัดแล้วนะตอนแรกอะ ไอ้ไข่เนี่ย พอเอาไปไว้ที่วัดขนาดเอาไปไว้หลังกุฏที่ไอ้ลูกหมาอยู่นั้นแป๊บเดียวนี่มันเดินขึ้นถนนใหญ่เลยมันเดินแบบ เดินสู่ท้องถนนเลยอะจนแบบโอ๊ยตายไม่กล้าเอาไว้ เพราะกลัวหนึ่งกลัวมันจะหายเตลิดไปที่อื่นสองกลัวมันโดนรถเหยียบเพราะมันยังเล็ก สุดท้ายก็ต้องเอามันกลับมา เฮ้ย บีบมุกมันบีบมุกมาดิบีบมุกมาดิ <laughs> อะไรอ่ะหืมไอ้ใหญ่ไอ้ไม่ใช่ไอ้ฟู หยิกมันเลยหยิกมันเลย หยิกมันเลยนี่ฟูนี่เออ เออ ร้อนจังเลยแดดวันนี้โอ้ยตายแล้วพอไม่มีฝนก็แดดแบบ ไอ้จ่อยไอ้ตุ้งแกวด ไอ้พุงโลมันนอนสบาย เออจูลง